ครับผมก็ผลรางวัลนะครับก็ออกไปแล้วนะครับวันนี้ก็มาแสดงความยินดีนะครับกับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาแสดงความยินดีนะครับกับสูตรหวย2ตัวล่างตรงๆนะครับ9ชุดนะครับสถิติก็เดินมาอีกแล้วนะครับงวดที่1งวดที่2งวดที่3งวดที่4งวดที่5งวดที่6นะครับ สำหรับงวดที่7นะครับ940 สำหรับงวดที่7นะครับ40ล่าง นะครับตรงๆนะครับกับสูตรนี้สูตรหวย2ตัวล่างตรงๆนะครับที่แอดบอกให้หาซื้อลอตเตอรี่นะครับผมก็ดีใจกับทุกท่านด้วยนะครับเข้าอีกแล้วนะครับ ในช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับ40ตรงๆอีกแล้วครับ สำหรับสูตรที่1นะครับก็รู้สึกยินดีด้วยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ถูกนะครับที่ทักมาหลังไมค์นะครับบางท่านถูก40นะครับตรงๆข้างล่าง40นะครับ สูตรถัดมานะครับ สูตรถัดมานะครับเป็นเลขติดบนเด่นบนชัวร์ๆนะครับเลขติดบนเด่นบนชัวร์ๆนะครับการันตีให้ 100% นะครับ มาอีกแล้วครับ เลขติดบนได้124นะครับผลรางวัลออกนะครับออก404นะครับ404นะครับฟาดไปเลข4ตัวเดียวอีกแล้วนะครับเป็นเลขเด่นบน นะครับเห็นไหมครับเลขเด่นบนชัวร์ๆนะครับ นี่ครับก็เข้าอีกแล้วนะครับเป็นสูตรที่2นะครับนั่นก็คือเลขเด่นบน เห็นไหมครับ ตัวถัดมานะครับตัวถัดมา นะครับเป็น10ร่างนะครับเทียบชนให้2สูตรนะครับปักหลัก10ล่าง ปักหลัก10ล่างนะครับเทียบชนให้2สูตรในงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนะครับ เราได้904กับ279นะครับตัวที่มันชนก็คือเลข9นะครับเราหลุดส่วนตัวที่มันได้นะครับ0กับ4นะครับหลัก10นะครับเข้ามา04อีกแล้วนะครับสูตรนี้ก็เข้าไปที่1สูตรนะครับนั่นก็คือสูตรบนเดี๋ยวสูตรนี้ผมจะทำให้ต่อนะครับสูตรจะทำให้ต่อนะครับในชุด10ร่าง นะครับ อีกแล้วนะครับในชุดถัดมา ปักหลักหน่วยล่างนะครับชน2สูตรนะครับ1พฤศจิกานะครับหลักหน่วย นะครับเต็มๆเลยนะครับ ปักหลักหน่วยล่างนะครับเราได้ ชนเลข0กับเลข5นะครับ ทำงานอีกแล้วนะครับเข้าที่เลข0ตรงๆนะครับเห็นไหมครับเน้นๆให้เลย ตัวนี้นะครับใครที่นำเลขปักหลักหน่วยนะครับเข้าไปเล่นนะครับเห็นไหมครับชนเลข0กับเลข5นะครับเน้นกับเน้นนะครับนั่นหมายความว่านะครับปักหลักหน่วยล่าง นี่ครับ หน่วยล่างนะครับเทียบชนให้2สูตร1พฤศจิกานะครับก็เต็มเต็มอีกแล้วนะครับเข้าที่0นะครับหลักหน่วยเราเห็นไหมครับชุดสรุปให้เรียบร้อย1พฤศจิกานะครับออก04ออก40นะครับท่านผู้ชม ออก40เข้าเต็มๆอีกแล้วครับ1พฤศจิกา ยินดีด้วยนะครับปักหลักหน่วย สูตรถัดมานะครับ4เยอะ4ยังเหลือเกินนะครับ ถัดมานะครับเป็นชุดเลข10บนนะครับ10บนนะครับผลรางวัลออก04นะครับฉะนั้นนะครับ10บน เห็นไหมครับ สูตรนี้นะครับ10บนนะครับชน2สูตรนะครับเราได้เลข4นะครับแต่มันไปเข้าหลักหน่วยส่วนตัวที่มันเข้าหลัก10นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เข้าทั้ง4ทั้ง0เลยครับเรามาเลขเด่นนี้ครับได้คู่4เห็นไหมครับ ส่วนตัวถัดมานะครับฟันไปเลยอีกแล้วนะครับนี่ไหมครับ เราก็ได้เลข4 4 1 4 2 4 3นะครับนี่ครับ มานะครับใครมาอย่างที่ผมบอกนะครับโอกาสที่มันจะมากับ10หน่วยล่าง มาแน่นอนนะครับถ้า4ขนาดนี้นะครับเห็นไหมครับ1 2 3เข้าอีกแล้วนะครับ ก็รู้สึกยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับที่ ติดตามในช่องเลขเด็ดนะครับไม่ต้องส่งอะไรมานะครับก็ สำหรับในชุด2ตัวล่างนะครับตรงๆเห็นไหมครับเข้าอีกแล้วงวดที่แล้วก็เข้า3883นะครับเห็นไหมครับงวดนี้ก็มาทุละทุลังอีกแล้วนะครับ40ตรงๆก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็มาไล่สูตรที่เข้านะครับโอ้โหเข้ากันนับไม่หวาดไม่ไหวนะครับที่ผมแสดงนะครับกลับไปไล่ดูคลิปได้เลยสำหรับวันนี้ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาสมาชิกไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับในงวดประจำวันที่16พฤศจิกาแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะประเดิมให้เลยกับสูตรนี้ ผมจะประเดิมให้เลยนะครับกับสูตรหวย2ตัวล่างตรงๆให้ทุกท่านไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมจะจัดชุดนี้ให้ก่อนแน่นอนนะครับพร้อม กับเลข ติดล่างประมาณนี้นะครับ1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นยังไง นะครับ มันจะเป็นยังไงกับเลขไล่ๆตามๆมานะครับกับเลขนะครับติดบนชัวร์เด่นบนชัวร์นะครับการันตีตัวเด่นมาอีกแล้วนะครับสูตรนี้ก็เข้าที่904นะครับ1พฤศจิกาอะไรก็เข้ามาสูตรนี้ก็เข้านะครับ ส่วนสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็เข้านะครับ หน่วยล่างนะครับ ชน 2 สูตรอัด0กับ5นะครับ มา0เยอะแยะนะครับ สูตรหวยที่เข้า ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาสมาชิกไปก่อน เจอกันคลิปหน้าในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่าน แล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับสำหรับท่านที่ถูกสำหรับท่านที่ไม่ถูกนะครับ เริ่มต้นกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ